สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเอา พระขุนแผนเนื้อผงพรายกุมารนะครับยุคต้นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองมาให้ชมนะครับมาให้ศึกษากันนะครับผม พิมพ์นี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ พระสมบูรณ์แบบเก่าสวยแห้ง ดูครับข้างหลังจะเป็นฝังตะกรุดเนื้อทองคำนะครับชุด ดูนะครับข้างหลัง นะครับ ฝังตะกรุดเนื้อทอง ตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับ เป็นพระยอดขุนพลนะครับปี08ยุคต้นนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็น ผงพรายกุมารนะครับ พระผงพรายกุมารปี08ยุคต้น พิมพ์ยอดขุนพล จะเป็นองค์ มีล่ำๆนะครับหน้าอกใหญ่ล่ำๆนี่ครับ อกใหญ่ล่ำนะครับ ความชัดเจน นี่ครับ พระสวยงามครับ เนื้อผงพรายกุมารนะครับผม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปี08พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ นะครับข้าง ขอบข้างนะครับ ข้างหลังจะเป็นยันห้านะครับแล้วก็ฝังตะกรุดทองคำนะครับ จะมีฝังตะกรุด ทองคำ ฝังตะกรุด สาริกาคู่ตะกรุดมหาปราบเหมือนกันนะครับหลายแบบหลายพิมพ์นะครับ แต่ ปี08จะ เป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ ข้างหลังยันห้าเหมือนกันครับผม ความชัดเจน เก่า นี่เป็นได้เป็นพระบ้านบ้านมานะครับเป็นพระบ้านมาจาก เจ้าของ ที่เขาเก็บสะสมมาตั้งแต่ยุคต้นเลยครับ ตั้งแต่ออกจากวัดนะครับเขาไปบูชามาครับ นี่ครับ พระ ขุนแผน เนื้อผงพรายกุมารปี08พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ นี่ครับเจ้าของเขาเก็บไว้ดีนะครับนี่ครับนี่จะเป็น คับข้ามนี้จะเป็นใน สีผึ้งนะครับสีผึ้งทา กันหน้าไว้นะครับ คาบสีผึ้งคาบ ว่านพวกนี้น้ำว่าน พระเนื้อผงพรายกุมารนะครับ จะมีแร่ด้วยนะครับแร่เหล็กไหลที่หลวงปู่ทิม ท่านได้เอามาจากถ้ำ ที่นครศรีธรรมราชนะครับผม ผสมผสาน นี่ครับ เขาเรียกว่า พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ เป็นยุคต้นปี08นะครับ ฝังตะกรุดทองคำ พระเนื้อผงพรายกุมารนะครับ พระขุนแผน ผงพรายกุมารปี08พิมพ์ยอดขุนพล หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หลักหมื่น ปลายๆนะครับ ถึงหลักแสนต้นๆครับ ยังพอหาเช่าได้อยู่นะครับ แต่ ถ้าราคาแพงสุดจะเป็นบล็อกของชินพรนะครับยุค บล็อกปี17นะครับเพราะบล็อกปี17จะเป็นพิมพ์ที่สวยงาม อันนี้จะเป็นบล็อกไม้นะครับที่แกะพิมพ์นะครับ นี่ครับบล็อกไม้ที่แกะพิมพ์นี่คือบล็อกไม้ เป็นบล็อกที่ชาวบ้านเขาแกะพิมพ์ ช่วยกันทำช่วยกันกดพิมพ์นะครับปี08นะครับ เนื้อผงพรายกุมารพระขุนแผนเนื้อผงพรายกุมารปี08พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ